ขอกราบพี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายกับว่าหลายทั้งกระเทยไม่นึกเลยว่าจะเกิดมาหลายทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายกับว่าหลายทั้งกระเทยพวกกระเทยเขาพากันเป็นกลุ่มวันไหนมาชุมนุมเขาสนุกจังเลยพวกกระเทยเขาไม่มีปัญหาเขาสนุกเฮฮาตามประสาของกระเทยเขาทำตัวเหมือนตัวเองเป็นหญิงแต่ว่าชีวิตจริงเขาไม่ใช่หญิงแต่คือกระเทย มีคนถามมาเป็นกระเทยดีบอเป็นกระเทยกะดีดีได้ค่ะเพราะมันบ่ได้สอบได้คือครู <laughs> ผู้ลังก็ถามมาเป็นไงอีกบอก็เป็นไงอีกเพราะเป็นกระเทยบ่ได้เปิดฟ้าอิชิตันใด <laughs> แต่อยากหัวเนาะค่ะกระเทยเป็นเพศอ่อนแออย่าได้รังแกกระเทยได้ไหม ไปไซเป็นหยังจังพากันมองเห็นพวกน้องๆเป็นแมงงองแง่งหรือไง ได้โปรดสังคมเห็นใจ กระเทยนั้นไม่ใช่ใครก็ลูกหลานไทยคนไทยคือกันขอบคุณค่ะ